สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อนี้มาพ้อกันทางช่อง Esarn column พี่น้องกับบรรยากาศช่วงบ่ายแก่ๆแดดฮ้อนฮ้อน
อืม
ลมอยู่ตั้งแต่ว่าลมพัดแดดมาหน้าออกฮ้อนวืดวืดพ่อใหญ่
อืม
อ่าแต่ว่าเว้าอยู่ในห้องหลายกะเป็นจังไดเป็นสมองบ่โล่งแม่นบ่พ่อใหญ่
อืม
พ่อใหญ่คำผาเลยว่าออกมาเอาแดดนี่ล่ะว่าซั่น
อืม
อาบแดดอาบแดดพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับแวดวงหมอลำเรียกว่าตอนนี้อากาศว่าร้อนแล้ว วงการหมอร้องหมอลำพี่น้องระอุยิ่งกว่าอากาศตอนนี้อีก เกิดอีหยังขึ้นล่าสุดทางด้านของแม่อุ๋งแม่น้องอุ๋งอิงเนาะนั่นก็คือแม่หน่อยพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเพิ่นรู้สึกคับข้องใจเพิ่นว่า ถ้าเลือกเกิดได้เลือกเกิดแบบรูปงามแล้วสิได้บ่ต้องมีคนมาบูลลี่อ่าคุณครบสามสิบสองก็ดีอยู่แล้วเพิ่นว่าอย่าให้ลูกให้หลานได้เป็นเหมือนน้องนะ เป็นหยังน้องเป็นแบบนี้ก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผบ่แม่นบ่เป็นหยังชอบเอามาเว้ากันเพื่ออีหยังสนุกกันนักเหรือเพื่อ
อืม
จังสี่แหมพ่อใหญ่
แม่น
อ่าซึ่งหลังจากที่แม่หน่อยเพิ่นได้ออกมาโพสต์จังสี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มี เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจเป็นจำนวนมากพ่อใหญ่บางคนก็บอกว่ากำลังใจครับกำลังใจให้เต็มร้อยครับแม่หน่อยสู้ๆจ้าเพิ่นว่า
อืม
อ่าเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยกับอีหลาครับ มีแต่ส่งกำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแห่ส่งกำลังใจพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แม่นพี่น้อง
เกิดอะไรขึ้นพ่อใหญ่
อืม
ซึ่งสำหรับผู้ใดที่ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิฮู้แล้วล่ะพี่น้องสำหรับความเป็นมาเป็นไปเนาะ
เรื่องราวมันเป็นมาจั่งใด
เรื่องราวเป็นมาจังใดพี่น้อง
อืม
ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วสำหรับคนที่บูลลี่น้องบ่มีแนวสิเว้าแล้วบ่จังสิแม่พ่อใหญ่บ่มีแนวสิเว้าแล้วบ่จังเอาสิ่งที่หลายๆคนมองว่าไม่ปกติ
เป็นปมด้อย
อ่าเป็นปมด้อยเป็นบ่ปกตินั่นล่ะพี่น้องแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้มองว่าเป็นปัญหาสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แม่นพี่น้อง
แม่นบ่
เออ แล้วพี่น้องสำหรับเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับกรณีนี่ละบูลลี่น้องพี่น้อง
ค่ะ
ผมอ่าขอเอาความคิดเห็นส่วนตัวอ่าผสมไปนำเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันพี่น้อง ก็คือสิสิเว้าไปแล้วเนาะคนเฮาสิมีผู้ใดบ่ที่อยากเกิดมาแล้วบ่ครบสามสิบสองทุกคนล้วนแล้วแต่อยากออกมานี่เกิดมานี่ ผู้ดีเออหล่อสวยแล้วก็สิว่างใดล่ะครบสามสิบสองพี่น้องแต่ว่าคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้เออแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะแต่ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งถึงแม้ว่าน้องจะไม่ปกติเหมือนคนอื่นแต่ว่าจิตใจน้องผมว่าสุดยอด
หลายๆ คนบอกว่าจิตใจของน้องสูงส่งกว่าคนที่บูลลี่เยอะเนาะพี่น้องเนาะ
แมน เออ
อ่า นั่นล่ะ
แล้วสำหรับคนที่อ่าออกมาบูลลี่น้อง ผมต้องขอใส่คำว่าประณามพี่น้อง ผมขอประณามการที่ออกมาโพสต์มาเว้าลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังเออหลายๆ ครั้งที่น้องอุ๋งอิ๋งถูกดราม่าถูกบูลลี่ พี่น้อง น้องไม่เคยออกมาตอบโต้เออบ่เคยออกมาตอบโต้บ่เคยมาเถียงมาด่ากับผู้ใด
ค่ะ
แล้วสำหรับกรณีมือของน้องพี่น้อง มันกะเคยมีบูลลี่มาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
อ่าตอนมาขึ้นวงใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ว่าสิเป็นอ่าบ่บอกหัวหน้าที่ว่าเจ้าของมือเป็นแบบนี้อีหยังจังซี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าก็มีคนเว้าคือกัน แต่ว่าที่จริงแล้วแม่น้อยบอกว่าบอกบอสโจเบิดทุกแนว
ค่ะ
ตั้งแต่สิมาสมัครกับเพิ่นมีการส่งอ่าเทปเสียงเอ่อวิดีโอเสียงของน้องและกะสิว่าจังใดล่ะอ่าให้บอสโจพิจารณาจังซี่แหม
ค่ะ อืม
เออบัดที่นี่กะพ่อตั้งแต่เพิ่นว่าสิรับ หรือว่าบ่รับก็บ่ทันฮู้ละแต่ว่าแม่น้อยบอกว่า บอกเพิ่นนำแน่ลูกว่าอั่นมือเฮาเป็นจังซี่
บ่ต้องปิดจั่งซี้เนาะ
เออบ่ต้องปิดบังถ้าเพิ่นสิรับเพิ่นก็รับ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นบ่รับเฮาก็ไปอ่าร้องนำรถแห่ไปร้องนำหมอลำซิ่งคือเก่าก็ได้
อืม
เออ
ซึ่งเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยหลายๆคนจำคำเว้านี้ได้พ่อใหญ่
แม่น
อ่า พ่อสิรับหล้าอยู่บ่จั่งซี้แหมเป็นคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถามผู้เป็นพ่อบอสโจเนาะ
อืม อืม
ซึ่งบอสโจเพิ่นก็ใจใหญ่ใจเต็ม อืม แล้วเป็นหยังพ่อถึงสิบ่รับจั่งซี้แหม
อืม
มันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
แล้วหลังจากที่น้องมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า หลังจากนั้นบ่ทันโดน เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยจั่งรู้ว่านิ้วของน้องไม่ได้ปกติ
แม่น
ซึ่งบอสโจเพิ่นก็มีการเปิดเผยว่าสาเหตุที่บ่ได้เอามาเว้าครั้งแรกที่บ่ได้มาบอกกับ เอฟ ซี สาวน้อยเทื่อแรกว่านิ้วของน้องไม่ปกติก็เนื่องมาจากว่าบ่อยากเอาจุดที่ว่า อ่า ให้เอฟ
เป็น
ซี
เป็นปมด้อยเนี่ยมาเรียกคะแนนสงสาร
อ่า เป็นปมด้อย แม่นค่ะ
อืมเดี๋ยวสิว่าเอาความที่ว่าบ่ปกติของน้องมาหากินจังซี่พี่น้องเออแต่ว่าสำหรับ
นั่นล่ะ อืม ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอีหลีแล้ว ถึงแม้ว่าสิฮู้
ค่ะ
เออกะบ่ได้บ่ได้เป็นปัญหา
ค่ะ
ความฮักก็ยังฮักแล้วก็ฮักขึ้นหลายกว่าเก่าหลายๆคนบอกว่ามือข้างนี้ของน้องนี่ล่ะ
ค่ะ
คือมือคนมีบุญ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อพี่น้อง
ค่ะ
มือของคนมีบุญ หลายๆครั้งที่เฮาเห็นสิเห็นได้ว่า บางคนไปด้านหน้าเวทีเอ่ออยากให้เอาน้องเนี่ยเอามือข้างนี่ล่ะเออจับจับหัวจับแก้มให้แม่แน่ลูกพ่อเป็นสิริมงคล
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆคนก็เอามือไปทาบให้น้องทาบมือให้ไฟเอ่อกับมือข้างนั่นล่ะ
อืม
แล้วบางคนเจาะจงเลย ขอเป็นมือข้างนี้เลย
ค่ะ
จังสี่พี่น้อง นั่นละแล้วเอ่อสำหรับเรื่องมือของน้องบอสโจเคยเปิดเผยตอนที่รับน้องเป็นลูกบุญธรรมว่าสำหรับมือเนาะอ่าก็คือคุณหมอบอกว่าสามารถรักษารักษาได้ แต่ต้องรอให้น้อง สิบแปด ปีก่อน
ค่ะ
เออ แล้วตอนนั้นน้องก็สิบหกแม่นบ่เออแต่ว่าบัดที่นี่อ่าหลายๆคนบอกว่าบ่อยากให้รักษาก็มี เพราะว่าเชื่อว่ามือนี่ล่ะที่เทวดาเพิ่นอ่าเพิ่นส่งมาให้ให้น้องเป็นแบบนี้เป็นมือบุญบารมี
อื ม บาง ค่ะ บางคนก็บอกว่าเป็นมือพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ซึ่งตอนแรกอ่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องก็ยังบ่ทันได้มีความมั่นใจพ่อใหญ่
อืม
กับการเปิดเผยนิ้วมือเนาะยังเห็นเฮาก็สิเห็นว่าใช้กระดาษทิชชู่นี่ล่ะ
อืม
พันไว้ห่อไว้แม่นบ่จนว่าได้ผู้ติดตามพี่หมอนอิงนี่ล่ะ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเอ่อพี่หมอนอิงนี่เป็นหลายๆอย่างให้กับน้องอีหลี เป็นหลายๆอย่างให้กับครอบครัวของพ่อเอกแม่หน่อยอีหลี
แม่น
ให้ความมั่นใจกับน้อง น้องเปิดเลยอีหล่าเปิดเลยจังซี่แหม
อืม อืม
เป็นคำแนะนำดีๆจากพี่จนว่าน้องมีความมั่นใจ
อืม
ซึ่งทุกมื้อนี้น้องก็บ่ได้มีการใช้กระดาษทิชชู่ห่อแล้วพี่น้อง
อืมก็มีตอนขึ้นเวทีแหน่คือเก่านั่นล่ะเออก็มีอยู่หรือว่าบางครั้งก็อ่า
นั่นล่ะ ค่ะ ก็เปิดเลย
เออก็เปิดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วสิเห็นว่าถ้าเป็น เอฟ ซี อีหลีติดตามน้องเนาะในติ๊กตง TikTok เอยจั่งซี้สิเห็นว่าน้องน้องมีการอ่าหยอกมีการเล่นเด้อ่ามือข้างนี่ล่ะพี่น้อง
อืม เราก็มองว่าเป็นความน่ารักเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืมเป็นความน่ารัก
แต่ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในบทบาทของคำว่าศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายๆคนต้องยอมรับว่าบ่มีหม่องติสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่น
นำพาองค์กรนำพาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นหมอลำที่ได้รับกระแสความนิยมจาก เอฟ ซี แฟนคลับทั่วประเทศตอนนี้
อืม
อ่าก็บ่ผิดพ่อใหญ่
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
เออเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นล่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งถึงแม้ว่าจะไม่ปกติ
ค่ะ
แต่ว่าจิตใจน้อง ถือว่าสุดยอด แต่ว่าคนที่ว่าให้น้องนี่แหมคนที่มีครบสามสิบสอง
ค่ะ
ร่างกายสมบูรณ์ปกติแต่เป็นหยังจิตใจคือพิการ นี่ล่ะพี่น้องสิ่งที่เฮาอันนี้บ่บ่ได้บ่ได้เฉพาะกรณีน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม ค่ะ
ทุกคนพี่น้อง ทุกคน ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากเกิดมาแบบสมบูรณ์แบบเนาะแม่นบ่ล่ะแฮงตอนนี้ลูกสาวก็แฮงเป็นสาวจังซี่แม่นบ่
อืม อืม
เออก็นั่นล่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าถือกับลูกกับหลานเจ้าของเด้
อา ค่ะ
เออคันมีคนมาล้อมีคนมาเว้าให้สิรู้สึกจั่งใดเพิ่นก็คือกันนี่ล่ะ
โอ้ ในความรู้สึกของคนเป็นแม่ ในหัวอกของคนเป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจอยู่สำหรับโพสต์นี้ที่แม่หน่อยเพิ่นได้มีการตัดสินใจออกมาโพสต์ก็คือจั่งเพิ่นเว้าล่ะ
แม่น เออ
รู้สึกคับข้องใจพี่น้อง
อืม
นั่นล่ะมีคนมาว่าให้ลูกแม่นเพราะว่าบางคนก็คือจั่งว่าบูลลี่มีการนำรูปของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปในหลายๆแพลตฟอร์มแล้วก็มีการวงกลมอ่าตรงนิ้วของน้องจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะถือว่า
สิมาเอาปมด้อยน้องมาล้อเฮ็ดหยัง อืม อืม อืม
ไม่น่ารักเลยพ่อใหญ่
แม่นแล้วก็มีคำเว้าที่ว่ากันว่ามันบ่น่าสิหลุดออกมาจากคนแบบนี้
ค่ะ อืม
คนที่ว่าเป็นว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่ผู้เจริญแล้วจั่งซี้มันมันบ่ถูกพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นล่ะเอ้าเข้าใจตรงกันเด้อพี่น้องเด้อ
อะ
คือใส่ใจเพิ่นใจโตอืมเจ้าของเป็นจังไดคิดจังไดเพิ่นก็คิดคือจังเจ้าของนี่ล่ะฉะนั้นแล้วก็อย่าเอาปมด้อยของคนอื่นมาล่อพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งล่อพ่อแม่ผู้นั้นเป็นจังซั่นจังซี่จังซี่แหมเออลูกอีอันนั้นขาปอกขาปีจังซี่อย่าไปว่าพี่น้องอีหลีนั่นล่ะบาปกรรมมันมีจริงอีหลีเด้ถึงแม้จะไม่ให้ผลตอนนี้แต่ว่าเชื่อว่ามันต้องให้ผลจักมือหนึ่ง
ค่ะ
อืมเนาะเอ้าเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นกำลังใจให้กับสิว่าจังใดล่ะแม่น้อยส่งกำลังใจพี่น้องอืมหากคือเก่าเหมือนเดิมเออถึงแม้ว่าอาจสิได้ไปแน่บ่ได้ไปแน่เออหลายๆคนก็ของใจเอ๊ะพ่อใหญ่ผานไปคือบ่เห็นถ่ายคลิปพ่อใหญ่ผานคือบ่ไปหาลูกสาวอยู่ใกล้ๆนึงพี่น้องมันมีเหตุผลในตัวของมันที่ผมออกมาตอบเบิดผมก็บอกว่าได้คือกันแม่นบ่ล่ะเออถ้ามันว่างมันอยู่ใกล้ผมก็อยากไปคือกันนั่นล่ะเออแต่ว่าบางเทียมันก็ติดอันนั้นอันนี้ก็เลยบ่ได้ไปแต่ว่าสิไปบ่ไปสิดังบ่ดังอุ๋งอิ๋งจังไดผมก็ถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าผู้หนึ่งเลยล่ะอ่าสำหรับมื้อนี้เฮาก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ฮ้อนหลายประเทศไทยเนาะอืมนั่นล่ะเอ้า
จั่งซั้นล่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
ว่ากันวางซั่นล่ะ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ออกฮ้อนหน้าวืดๆเลย